เชื้อสูงขึ้นและมีผู้เสียชีวิตเกินหลักร้อยติดต่อกันหลายวันภาพหนึ่งที่เรายังเห็นก็คือพลังของประชาชนที่พยายามที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบไปต่อไม่รอคนช้าแล้วนะคะหมุดนี้ค่ะลองชมภาพความช่วยเหลือนะคะปักหมุดรายงานเข้ามาใช้ชื่อหมุดนี้ว่าจากใจแรงงานสวนผักจากผู้รับกลับเป็นผู้ให้ รายงานโดยคุณโก้มนัญชยาอินคล้ายนะคะปักหมุดเล่าถึงภาพความช่วยเหลือการส่งต่ออาหารแล้วก็พืชผักในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ อย่างในภาพนี้นะคะคุณผู้ชมคะพี่ผู้ชายร่างท้วมๆสวมเสื้อแขนยาวสีเทาคนนี้พี่เมียวนะคะ ก่อนหน้านี้พี่เมียวเป็นผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ค่ะรอบที่ผ่านมาพี่เขาติดเชื้อต้องกักตัวแล้วก็เจอปัญหาเข้าไม่ถึงอาหารก็คือขาดแคลนอาหารนั่นแหละค่ะตอนนี้ได้รับการรักษาจนหายดีแล้วนะคะพี่เมียวบอกอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนอื่น เบื้องต้นก็เลยมาร่วมแบ่งปันผักกวางตุ้งของพี่เมียวซึ่งเลือกปลูกในแปลงผักนะคะแล้วก็ปลูกอย่างดีเลยค่ะส่งต่อให้กับเพื่อนๆแรงงานในแคมป์ก่อสร้างแล้วก็คนอีกจำนวนมากที่กักตัวในชุมชนใกล้เคียงค่ะ ผักสดๆในสวนเกษตรของพื้นที่ตำบลแครายอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ตอนนี้ก็คือขายไม่ได้ราคาด้วยใช่ไหม
คือ อย่างในเสียงที่ได้ยินนะคะขายช่วงนี้ราคาอาจจะไม่ค่อยดี ทำประโยชน์ซะเลยค่ะจัดใส่ถุงเพื่อจะมอบให้กับทีมอาสาสมัครจากสมาคมพลาว นำไปส่งต่อนะคะให้กับแรงงานทั้งแรงงานไทยแรงงานเพื่อนบ้านในจังหวัดสมุทรสาครค่ะคือก่อนหน้านี้ทางสมาคมพลาวเขาได้รับแจ้งเป็นข้อความ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือจากแคมป์ก่อสร้างกว่า สามสิบ แคมป์อยากจะให้มีการส่งมอบอาหารของจำเป็นให้สมาคมก็ส่งไปค่ะเป็นถุงยังชีพของจำเป็นข้าวสารอาหารแห้งเจลแอลกอฮอล์รวมไปถึงหน้ากากอนามัยส่งไปแล้ว สิบสอง แคมป์นอกจากนี้ยังมีแรงงานที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามในโรงงานเลยนะคะอีก สามสี่ แห่งที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ทางสมาคมก็ยังมีการส่งต่อความช่วยเหลือไปยังแรงงานที่จำเป็นต้องกักตัวในหอพักของชุมชนด้วยค่ะ